สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ เอาล่ะ อืม ควรทำไงดีเนาะ จ่ายเงินไป จะได้รักษามิตรภาพกันไว้ อืม ต้อง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ช้าๆได้พร้าได้งาม อืม ควรทำอะไร ดูอย่างเดียว ในฐานะวิญญาณผู้พิทักษ์แล้วคิดว่า อืม ตอนนี้ก็ทำได้แค่ รอแล้วก็เวลาก็ผ่านไป อืม นะ ตอนนี้เป็นเด็กนี่ ทำอะไรได้ อ่าฮะ เวลาก็ค่อยๆผ่านไป เออ อืม ตอนนี้ก็ต้องรวบรวมเงินแล้วก็ใช้หนี้ ที่ บิดาก่อไว้ ให้ตายสิ อืม อ่าฮะ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ควรรู้ไว้ ว่า อะไรบางอย่าง อืม สุดท้ายก็ต้อง รอคอยต่อไป อืม ใช้หนี้ แต่ทำไมเงินไม่ลดก็ไม่รู้ น่าแปลก ตอนนี้ควรทำอะไรต่อ ว่างจริงเลย อะไรเนี่ย อ่าฮะ วางแผนอย่างแยบยล แล้วก็รอเวลา อืม ถ้าจะให้คิดก็คือ ตอนนี้แทบไม่มีอะไรเลย อืม พยายามพยายามเข้า อืม ทำอะไรยากลำบากจังไง ตอนแรกก็เป็นขุนนางอังกฤษ ตอนนี้กลายเป็นนั่นไปเสียแล้ว จะดูแย่แต่ก็ ก็นะ ถ้าจะพูดที่เกาะบริเตนแล้ว อำนาจของคอนวอยค่อนข้างใหญ่กว่า เวลาก็อีกไม่กี่ปีก็จะโตแล้ว จะได้นี่รู้ความลับ แล้วก็เปิดเผย อืม ช่วยไม่ได้ จับกุมไม่ได้ โอ้ ส่งแม่ตัวเองไปแต่งงาน แม่ เป็นยุคสมัยที่เถื่อนจริงๆ เพื่อได้พันธมิตรมา อ่า แล้วก็รวมหัวกันกระทืบอังกฤษ แม่ ไม่มีความอะไรต่อกันเลย อืม GEmperor คือชนชาติ GEmperor ชนชาติ Emperor ที่ยิ่งใหญ่ ถึงแม้จะหลั่งด้วยเลือดก็ตาม ผู้เป็นหัวหน้าตระกูลชื่อจี ตระกูล Emperor เออ เรียกมาสวีเดนมาช่วยกันเลย แล้วก็ไปเรียกฝรั่งเศสมา แต่ใช่ฝรั่งเศสป่ะวะ ผิด ไม่ใช่ฮะ ก็ ไม่ใช่ดีหว่าโอ้ยดูผิด เฮ้ยเรียกมาแค่นี้ก็พอแล้วลุย รวมกำลัง อืม อังกฤษเอ๋ย ยึดได้แค่นี้ ยึดแง่งเหนียวเงี้ยใหม่ แย่ ตอนนี้มีเงิน เยอะโอ้ มีเงินมากพอที่จะทำสงคราม อืมฮึ ตอนนี้ สิ่งที่ต้องการก็คือรอพันธมิตรมา แล้วก็ผนึกกำลังกันกระทืบอังกฤษ อย่างสบายใจ อ่าฮะ จะเลือกอะไรล่ะ ที่จะส่งผลดีต่อ ชนชาติ GEmperor ชนชาติ GEmperor เออ อืม ต้อง ไงแล้วก็เวลาก็ผ่านไป ปีใหม่ กับสงครามปีใหม่สงครามข้ามปีครับแม่เรียกอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็รอพันธมิตรสวีเดนมา อืม ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ จะบุกไปเลยดีวะ ใช่ป่ะ คือขนาดเขายังหนีเลยเพราะงั้นกระทืบซะ โอ้โหสูสีครับ อยู่ที่ผู้บัญชาการแล้ว แล้ว เราจะเสียเปรียบได้เปรียบหรือเสียเปรียบเนี่ย หาเราดูดิ อืม พยายามเข้าพยายามเข้า ภาพอัศวินเขาดีก่อนละ ไม่ใช่สงครามทางศาสนา เอาละพันธมิตรเล่นเรือมาอย่างรวดเร็วเป็นไวกิ้งแท้ๆเรียบร้อย เป็นชัยชนะ บุกลอนดอน อ่า กระทืบลอนดอน บุกเมืองหลวงครับงานนี้ คงไม่มีอะไรผิดพลาด มีกองทัพใหญ่สามกอง โอ้ โดนไล่ <laughs> สามมาช่วยกองกำลังน้อยของสวีเดน ก็เลยพลาดแพ้ พ่ายแพ้ไป อืม ขอบคุณที่มาช่วยแล้วกัน ยึดเมืองหลวงก่อนอย่างเงี้ย เพื่อ ความ ปิติยินดีจงมาเข้าศาสนาเราซะ จะให้ลี้ภัย อืม นั่นแหละ เกิดอะไรขึ้น มีคนหนีออกจากคุกแล้ว ไปไปไป กระทืบอังกฤษ อืม เรียบร้อย ดูเชิงแล้ว อยู่ในกำมือ เอาล่ะ มายึดเมืองหลวงคืนแล้ว โชคร้ายหน่อยเนี่ย อึ๊ยอึ๊ยโอ้โห อืมฮึ เรียบร้อย แต่มันนิดนึง ได้สิ อยากจะยึดทั้งเกาะไปเลย ทำไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์ เดี๋ยวประชาชนลุกฮือ ชาวแซกซอนช่างโหดเหี้ยม นี่ยกยกให้อ้าวใช่สิ ดัชชี่ตรงนี้ไปนะเจ้าถือครองดัชชี่ถึงสามแห่งเลยเลย ขอให้มีลูกเยอะๆแล้วก็แบ่งกัน แล้วก็กระจายอำนาจ ยอดเยี่ยม ความคิดไม่เลว อืม